อืมเทหาของเลยนะ เก็บแบบนี้แหละจ้ะเก็บของเก่านี่จ้ะ คุยเคลียร์หาไป ไม่อันนึงเคลียร์หา เคาะ ใส่สอบ เป็นขยะสดขยะเปียก แต่ละวัน ก็จะมาประมาณนี้แล้วค่ะ เป็นเก็บรวมเลยเด้เนี่ยจ้ะเบิ่งเอาเด้อจ้ะ นี่แหละจ้ะคือการทำงานเก็บของเก่า เป็นอีกหนึ่งอาชีพของ คนอีสานทำกินถิ่นใต้เนาะจ้ะอีสานก็มาจากภาคอีสานเนี่ยจ้ะ บ้านเก่าบ้านเดิมอยู่ภาคอีสานจ้าได้มาทำงานอยู่ภาคใต้ ก็เลยขอตั้งช่องว่า คนอีสานทำกินถิ่นใต้จ้ะ ก่อนรับชมก็ขอกำลังใจ ฝาก กดติดตามให้ช่อง คนอีสานทำกินถิ่นใต้ในเด้อจ้านี่จ้ะ เดี๋ยวมาทำมาแต่ละอาชีพก็ทำอีหยังเนี่ยเนาะจ้ะเนาะนี่แหละจ้ะอาชีพ เก็บของเก่าจ้ามาดูวิธีการเก็บของเก่ากัน ว่าเขาเก็บกันยังไง ในสอบก็ ฉีกหา อันนั้นก็ได้เวลาออกมาหาอยู่หากินแล้วคุณนะ น้องมาก็ได้เวลาออกมาหาอยู่หากินแล้ว หมาบอขยะนี่หลายหลายเด้อจ้าเพราะว่าอุดมสมบูรณ์ค่ะ กองนั้นก็ต้องแกะเอาเศษอาหารออกก่อนเคาะออก เป็นงานที่ว่าบ่ต้องบังคับ รายได้แต่ละวันก็พอได้อยู่พอได้ใส่พอได้กินอยู่จ้า ถัวเฉลี่ยแล้วก็ ราคาค่าแรงขั้นต่ำนั่นแหละจ้ะ ขึ้นอยู่ที่ว่า เราจะเก็บ ได้มากได้น้อยเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้ราคาของก็ถูกเนาะค่ะเนาะ ก็คือช่วง ที่ว่าผ่านมาเมื่อ ห้าหกเดือนที่แล้วนั้นช่วงนั้นราคาของดีจ้าแต่ทุกวันนี้ราคาของลง ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็ทำคือเก่าจ้ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่บ่ต้องลงทุนใส่แต่แรง เพราะของทุกสิ่งทุกอย่างหาได้ในบ่อนี่ในเหมืองนี่จ้ะ เช่นกระสอบที่ใส่ของนะจ๊ะ อาจจะใส่กระสอบปุ๋ย ใส่ถุงดำ หาเอาในนี่แหละจ้ะบ่ต้องได้ไปซื้อ เก็บเก็บได้ทุกสิ่งทุกอย่างเด้อจ้ะแต่ช่วงหน้าแล้งนี่กระดาษก็เอาได้เนาะค่ะเนาะ เป็นกระดาษลังกระดาษสีก็เอาได้ อุ้ยพุ่นน่ะเพิ่นโยนเวียงไปแบบนั้นเลยเพราะว่า โดยเฉพาะบาแดงเนี่ยเพิ่นกระดาษเพิ่นบ่เน้นจ้ะ แต่สาวสมศรีนี่เน้นกระดาษจ้ะ กระดาษก็เอาแต่ช่วงหน้าฝนนี่ เก็บบ่ได้จะช่วจะไปเก็บเอาช่วง หน้าแล้งเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหน้าฝนนี่ เฮ็ดลำบากจากกระดาษ รถเทศบาลเพิ่นจะเอามาทิ้งให้วันละสองเที่ยวนะจ๊ะมาทิ้งให้วันละสองเที่ยว ทีมงานก็จะเก็บทั้งหมดสามคนเนาะจ้ะเนาะสามคนสี่คน แล้วแต่บางช่วงจ้ะ อันนี้อบตเพิ่นให้เก็บเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็นขยะที่ว่า เขา ถิ่มมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ ได้ขออนุญาตเพิ่นแล้วเด้อจ้ะก่อนสิทำคลิปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อจ้าช่องคนอีสานทำกินถิ่นใต้จ้า ฝากกำลังใจเล็กๆน้อยๆฝากกดติดตามให้แน่จ้า เพื่อที่ได้ทำคลิป ได้มีกำลังใจในการทำงานเนาะจ้ะเนาะ เมื่อยเด้อจ้ะเก็บของเก่านี่เมื่อย บ่เมื่อยจังไดเบิ่งแหน่ท่าโกยของบ่าวแดง <laughs> ท่าคุยท่าเคลียร์ของบ่าวแดง คุยหาเคลียร์หา เท หา นั่นเลยจ้ะเทแบบนั้นเลยจ้ะ มีอะไรไม่มีถิ่มไป เป็นอาชีพที่ว่าบ่ค่อยมีคนนิยมทำจ้า ถ้าบ่สุดๆอีหลี ก็บ่มีไผทำได้เนาะจ้าเนาะ งานนี้เป็นงานที่ว่าต้องทนเหม็น นี่แหละจ้ะต้องทนร้อนทนเหม็น ทนหนาว เป็นอีกหนึ่งอาชีพนี่แหละจ้ะบ่ต้องลงทุนหยังเลย เท่าแต่เก็บเก็บแล้วคัดแยกเนาะจ้ะเนาะ ที่แรกก็คิดว่าจะทำบ่ได้คือกันแหละจ้ะ คิดว่าขยะนี่คงจะทนเหม็นไม่ได้ ทำวันแรกเพิ่นพี่น้องฮู้บ่จ้ะ ทดลองอยู่ตั้งสามเทื่อเด้จ้ะจั่งสิเฮ็ดได้ครั้งแรกก็ได้กระสอบปุ๋ยหนึ่ง โอ้ยชีวิตเนาะเป็นหยังเนาะถึงขนาดนี้เนาะจ้ะ ก็บ่คิดว่าเจ้าของสิมาทำงานได้แบบนี้เนาะจ้ะเนาะ บัดนี้เอาอีกทดลองมาอีกครั้งที่สอง ป้องกันอยู่จ้ะใส่แมสใส่หยังใส่ถุงมือค่ะ ได้กันนั่นเลยค่ะเพราะว่าขยะเนาะมันเป็นขยะคำว่าขยะเลยจ้ะโอ้ยพี่น้องลองคิดเบิ่งเด้อคำว่าขยะนี่จ้ะ มันเป็นถึงขยะสดขยะแห้งเนาะค่ะเนาะของที่เขาเหลือใส่เหลือกินถิ่มมาให้เฮา นู่น นั่นแหละคือการเก็บของเฮาล่ะ กว่าสิได้ แหล่งจำหน่ายก็ อยู่พุ่นแหละจ้ะในตัวเมืองนู่นจ้ะแหล่งจำหน่าย ส่วนมากแล้วจะเอาไปส่งเองเนาะจ้ะเนาะเก็บได้หลายๆแล้วก็เอาใส่รถไปส่งเองจ้ะ เทเบิ่งมีหยังบ่ คันถามว่าเคยเก็บของได้ของมีค่าบ่จ้ะเคยได้อยู่เด้อจ้า ของมีค่าเคยได้อยู่จ้า แต่ก็นานๆเนาะจ้ะเนาะจั่งสิได้ แต่ถ้าเป็นของใช้ของสอยคันบ่รังเกียจก็ได้เอาไปใช้อยู่จ้ะ เป็นของใช้บางอย่างที่เพิ่นถิ่มมาเนาะจ้ะเนาะ เป็นประเภทว่ารองเท้าจั่งซั้นน่ะจ้ะใช้ได้อยู่จ้ะเป็นรองเท้าเป็นกระเป๋า ก็ได้เอาไปใช้อยู่เอ้าหนักแท้เนาะถุงนี้เนาะ อืม นี่จ้ะเก็บเอาแบบนั้นเลยค่ะเก็บใส่สอบจะแม่นๆคักนะ นั่นน่ะ โอ้ย นั่นน่ะ ทำจนชำนาญแล้วเนาะค่ะเนาะ ทำมาหลายปีแล้วสิบกว่าปีแล้วจ้ะบ่าวแดง แต่ว่าข่อยคนอีสานนี่เพิ่งมาหัดเฮ็ดนำเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ก็ญ้อนความว่า หาเงินยากนี่ล่ะ เฮ็ดจั่งใดได้ได้ เนาะเฮ็ดจั่งใดล่ะในเมื่อได้ย้ายถิ่นอีสานมาอยู่ทางภาคใต้แล้ว อิหยังก็ต้องเฮ็ดเด้อจ้ะ มีงานหยังทำก็ทำมีงานรับจ้างอิหยังก็รับจ้าง คนใต้เพิ่นก็ใจดีเนาะค่ะเนาะ มาอยู่นี่สามสิบกว่าปีแล้วจ้ะลูกเต้าก็ได้ครอบได้ครัวใหญ่เบิดแล้วจ้ะ นี่แหละจ้ะเป็นงานที่ว่า ส่วนมากแล้วเพิ่นบ่ค่อยเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะก็อีสานเฮานี่แหละจ้าคนอีสานเฮานี่แหละเป็นเป็นคนบ่เลือกงาน เฮ็ดได้ซุอย่างเพิ่นบอกว่าคนอีสานนี่เก่งมาก สู้ชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างเลย อีสานบ้านเฮามาอยู่ภาคใต้หลายจ้ะ บางท่านเพิ่นก็ได้ทำงานตัดปาล์มรับจ้างเนาะจ้ะเนาะส่วนใหญ่แล้วเพิ่นสิจับทีมกันแล้วก็บางบางครั้งก็ทำเป็นครอบครัวเนาะ อย่างเช่น ข้อยนี่ก็ ทำเป็นทีมนะจ๊ะ ลูกเต้ารับงานปาล์ม เดี๋ยว รอบหน้าสิไปอัปเดตการทำปาล์มมาให้พี่น้องได้รับชมเลยจ้ะ ฝากกำลังใจในการรับชมในเด้อจ้ะอาจสิเว้า บ่ค่อย นั่นก็บ่ค่อยไหลลื่นอาจจะติดกุกกุกกักกักบ้างเนาะค่ะเนาะ อันนั้นเป็นอาหารเนาะค่ะเนาะต้องเทออก ต้องเทออกนะคะอาหาร ขันไปกว่าสิได้ส่งกะ บาแดงเราสองสามเดือนเราส่งเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เราสิให้รถหลานของเก่ามาเอา เพราะเราบ่มีรถขนส่ง เราขายเทื่อหนึ่งเราก็พออยู่รอดอยู่ได้ของเราอยู่จ้ะ สมัยสมัยเขาอยากมากแพงเนาะจ้ะเลือกงานก็ ลำบากคันบ่เลือกงานก็อยู่ได้เด้อจ้ะ บ่ว่าแต่งานอีหยังล่ะจ้ะ ข้อยข้อยก็เฮ็ดงานหลายอย่างอยู่บางวันก็ทำสวน ทำไร่ทำสวน อะไรอ่ะน้าแดงมีมั้งไหม ชีวิตต้องสู้ต้องดิ้นรนกันไปเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดจั่งใดแล้ว มาอยู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นแหละ เอา มีอีหยังขาดตกบกพร่องก็ฝาก กดไลค์กดคอมเมนต์ใต้คลิป ให้ในเด้อจ้าพอได้มีกำลังใจ ปรับปรุง มีหยังก็บอกในเด้อจ้ามือใหม่เนาะค่ะเนาะมือใหม่หัดทำคลิป ก็ยังขาดผู้ติดตามอีกมากมายขาดเวลารับชมเนาะจ้าเพราะว่าเพิ่ง หัดทำเนาะจ้าเนาะ โอ้ แม้แต่การถ่ายคลิปก็ยัง ถ่ายบ่ค่อย เป็นอยู่นี่จ้าบ่รู้จักดอกการตัดต่อเฮ็ดแบบไหน มันยังบ่ทันได้รู้อิหยังเพิ่งเรียนรู้เนาะจ้ะเนาะ เรียนรู้ไปเรื่อยๆเด้อจ้า ต้องเคลียร์ให้ถึงพื้นเด้อจ้าเด้อต้องเคลียร์ให้ถึงพื้นจั่งสิได้ของเนาะค่ะเนาะ จั่งจะได้ของ เพราะว่าของทับถมกันหลายชั้นเนาะจ้ะ ต้องเคลียร์ให้ถึงพื้นถึงจะเจอของเนาะค่ะเนาะ บางคลิปอันเวลาเก็บของเก่าอาจสิบ่มีเสียงบรรยายเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า ยังบ่มีทุนแม้แต่สิซื้อไมค์ซื้อหยังมาติดมาเว้าให้เสียงได้ ดังฟังชัดก็ คือว่าอยากให้ท่านเห็นภาพประกอบเนาะค่ะเนาะว่าการทำงานเก็บของเก่านี่เป็นแบบใดเนาะจ้ะ บางครั้งการทำงานอาจจะบ่มีเสียงบรรยายเด้อจ้ะเด้อ น้อมรับทุกสิ่งทุกอย่างเด้อค่ะเด้อถ้าผิดพลาดประการใด ยังเหลือเหรอ อืมยังเหลือยังไม่หมด นี่แหละจ้ะเบิ่งแหน่ เฮ็ดงานตั้ง สิบสามสิบสี่นาทีกว่าสิได้ของเนาะจ้ะเนาะกว่าสิได้แต่ละกระสอบเบิ่งแหน่จ้ะ คันช่วงเมื่อก่อนของแพงนะโอ้ยได้หลายจ้ะ คันกระสอบปุ๋ยหนึ่งนี่ก็เช็คราคาได้เลยประมาณ ยี่สิบบาทจ้าเก็บรวมเด้อจ้ะ สิได้ประมาณยี่สิบบาทต่อหนึ่งกระสอบปุ๋ยแต่ซุมื้อราคาของ ลงมาบ้างแล้วจ้ะก็จะเหลืออยู่ ประมาณ กระสอบปุ๋ยก็จะประมาณจักสิบบาทหรือสิบกว่าบาทจักหน่อยนี่เนาะจ้ะเนาะ เศรษฐกิจซุมื้อนี่ก็จะแม่นโอ้ยจักว่าอิหยัง หายใจนำก็บ่ทัน ของเพิ่นก็แพงบ่ว่าแต่ข้าวสารอาหารแห้งแพงเบิดบัดของเราก็ถูกเบิดซุอย่าง โอ้บริเวณด้านในนั่นก็เป็น บ่อเก่าเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าขยะเริ่มเต็มขึ้นมาแล้วด้านล่างนั่นก็เป็น อีกหนึ่งบ่อเด้อจ้าเด้อยังบ่ทันได้เต็มแต่ว่า รออีกประมาณสักเดือนสองเดือนก็สิมีแมคโคร ทางอบต.เพิ่นสิได้เอาแมคโครขึ้นมาคุ้ยให้เนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ดอยู่จั่งซี้แหละจ้ะ เบิดปีเบิดชาติจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดเวียกหลายหน้าก็จั่งซี้ล่ะเพื่อความอยู่รอดเพื่อ ปากเพื่อท้อง จั่งซี้ล่ะบ่มีต้นทุนในเพิ่น ต้องใช้แต่แรงและกำลังเนาะค่ะเนาะ การทำงานเนาะจ้ะเนาะ ไปอยู่บ่อนใดคันบ่มือ ทีตีนทีอั่นเพิ่นบ่ว่าดอกเพิ่นฮักเบิดล่ะยิ่งคนอีสานน่ะเพิ่นแฮ่งฮัก งานหยังมีเพิ่นก็มาจ้างเนาะจ้ะ นี่แหละจ้ะบรรยากาศเด้อค่ะเด้อบรรยากาศในการทำงานเนาะค่ะเนาะ นี่แหละจ้ะบรรยากาศโดยทั่วไปเด้อค่ะเด้อนี่เห็นบ่จ้ะนู่นนะขยะเห็นบ่จ้ะหล่นหลามไปเลยนู่นจ้ะ หล่นเข้าไปถึงด้านในเด้อจ้ะเด้อพุ่นนะจ้ะ อันที่เป็นป่าทางพุ่นนั่นเป็นบ่อเก่าเหมืองเก่าเด้อค่ะนู่นนะ เห็นบ่จ้ะเหมืองเก่าเมื่อสมัยยี่สิบกว่าปีผ่านมาเด้อค่ะเด้อนู่นจ้ะต้นไม้ใหญ่ก็เริ่มขึ้นมาแล้วค่ะ โอ้ยฝนก็สิตกอีกแล้วจ้ะนี่แหละจ้ะอาชีพหนึ่งของคนอีสานทำกินในถิ่นใต้ ก่อนจบคลิปก็ขอกำลังแรงใจจากพี่น้อง ขอขอให้กดติดตาม ให้กำลังใจเพื่อได้มี การทำคลิปมีอีหยังผิดพลาดก็คอมเมนต์มาได้ด้วยจ้าเด้อขอขอบพระคุณอย่างยิ่งด้วยจ้าขอบพระคุณมากๆด้วยจ้า คลิปนี้ส่ำนี้ก็เด้อจ้าสวัสดีจ้า พบกันในอีกคลิปต่อไปเด้อจ้าเด้อ ว่าคนทำกินถิ่น อีสานเฮาสิ พามาอยู่ตั้งแต่มาอยู่ภาคใต้นี่ทำมาหากินอีหยังแหน่เดี๋ยวสิพาไปเบิงไปรับชมกันเนาะจ้ะเนาะในคลิปต่อไปเด้อจ้ะเด้อส่ำนี้ก่อนจ้ะสวัสดีจ้าสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านเด้อจ้ะเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อจ้า สวัสดีจ้า